รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ โรงแรม Bürgenstock นะครับ อันนี้เป็นโรงแรมที่คุณนาตาลีเขาอยากมามาก หนึ่งในโรงแรมที่อยากมามากนะฮะ ก็เข้าเข้ามาปั๊บก็มีเปียโนเลยนะฮะ อันนี้ก็คือเช็คอินนะครับ แล้วก็ concierge วิววันนี้มันค่อนข้างมืดๆหน่อยนะฮะ อ่า นี่คือตอนที่เรามา drop off นะฮะในโรงแรมนี้นะครับ เราเลือกเพราะว่าร้านอาหารเยอะมากด้วยนะครับ คือเขาอยู่เหนือ Lucerne ประมาณ สิบห้า นาทีอยู่บนเขา มีแบบเยอะจริงๆ มีอาหาร Asian มีหลายๆอย่างมากมายนะครับ grill ด้วยนะฮะเข้ามานะครับ ก็จะมีที่วางกระเป๋าเหมือนปกตินะฮะ โต๊ะทำงานซึ่งผมทำ screen mirroring เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นห้องที่ตัวห้องเนี่ยถือว่าอยู่ได้นะ ไม่เหมือนห้องที่แล้วที่เราอยู่ อันนั้นมีห้องรับแขกแยก อ่า shower ก็เป็น rain shower นะครับ toiletry นะฮะ ใช้ Acqua di Parma นะฮะ ทั้งหมดเลยไฮโซมากนะครับ ก็สมราคาโรงแรม เดี๋ยวนี้หลาย ๆ ที่เขาจะไม่ให้แล้วนะ คือเขาจะไม่วางไว้ให้ เราต้องขอ แต่ว่าบางอย่างจะมีวางไว้ ไอ้แชมพูสบู่มีแน่นอน แต่แบบแปรงสีฟันบางที่อ่ะเขาจะไม่ให้นะครับ อันนี้คือโถญี่ปุ่น half Japanese toilet toilet ก็มีที่ปิด ซึ่งอันนี้ผมว่าสำคัญมาก แล้วก็เตียง แล้วก็ที่ใหญ่มากของที่นี่นะครับ อันนี้นะครับ balcony ใหญ่มาก โอ้โห อันเนี้ยสุด ใหญ่จริง ๆ ใหญ่เท่าห้องเลยอะแล้วก็รอดูพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนาะทำใหญ่อย่างเงี้ย ใหญ่ไปนะ เครื่องดื่มทุกอย่าง included ที่เป็น non alcohol และเบียร์
ค่ะ วันนี้นะคะ คุณฟลุกนะคะ ก็เลยเลือกนะคะ ร้านเอเชียเขาบอกว่าเบื่อฝรั่งมากแล้ว โอเคเห็นด้วยร้านนี้นะคะ
ใช่ผมไม่ไหวแล้ว
ชื่อ Spice นะคะ เจ๋งตรงไหนรู้ไหมมันจะมีอาหารรวมสี่ชาติ จีน ญี่ปุ่น อินเดีย ไทย แล้วไม่ใช่รวมธรรมดา เพราะเขารวมเชฟตัวจริง หมายความว่าอย่างคนไทยอ่ะ ก็เป็นเชฟที่เป็นคนไทยจริง ๆนะไม่ใช่เอาชาติอื่นมาทำอาหารไทย
คนไทยเต็มร้านเลย
คือมาถึงแบบคนไทยเต็มเลย แล้วก็อุ่นใจว่ารสชาติมันน่าจะจัดจ้านค่ะนี่สั่งไปหลายอย่างเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจัดจ้านจริงหรือเปล่า
นี่ไงเราขอพริกมาให้เขาก็มาให้เลยอ่ะเมื่อกี้เดินไปหาเชฟมา
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่เราคิดว่ามันน่าจะดีมันจะดีจริงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะ ร้านนี้นะวิวดีมากเสียดายมาตอนมืดแล้วค่ะ ไม่งั้นนะ รอบนี้นะคะ เป็นแบบ lake หมดเลยอ่ะสวยสวย
แล้วนอกเหนือจากนั้นนะฮะร้านนี้เป็นร้านสำหรับอาหารเช้าของที่นี่ด้วยดังนั้นเนี่ยยังไงตอนเช้าเดี๋ยวเห็นวิวแน่นอนครับแล้วก็ผมชอบมากเลยได้ผ้าร้อนดีใจจังแล้วก็เมื่อกี้ไปขอพริกเขาครับเดินไปหาเชฟคนไทยมาแล้วบอกเนี่ยเดี๋ยวจะกินผมถามว่าอะไรอร่อยเขาแนะนำติ่มซำตลกปะก็ติ่มซำทำเองเหรอโอเคได้งั้นผมขออะไรเผ็ดๆมาด้วยนะเขาก็เอามาให้ซอยมาให้อย่างเรียบร้อยนะฮะไม่รู้จะเอาไปกินกับอะไรเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็เมื่อกี้แอบถามว่ามีคนไทยกี่คนยังไม่ได้รู้ว่ากี่คนแต่ว่ามองไปมีแต่คนไทยอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรถให้ดูก่อนอันนี้คือวันนี้คนไทยนะฮะนี่คนไทยนะครับอ่าคนนึงไม่รู้นะฮะนี่คือตรงตรงที่เขาออกอาหารนะครับมุมนี้นะครับเรียกว่า chef's table นะครับสองคนนี้ก็คนไทยนะครับฮัลโหลครับใครออกรายการนะครับ <laughs> นี่คนไทยพี่คนนั้นก็คนไทยนะฮะคนไทยกี่คนนะฮะในครัว
อะไรนะครับ
คนไทยกี่คนครับพี่
คนไทยประมาณหกเจ็ดคนนี้แหละครับ
เยอะสุดแล้วดิ
ใช่ครับ
เราเป็นคนหมู่มากนะฮะจะบอกว่าเมนูเขาน่ารักมากเลยอะแบบถ้าเป็น signature cocktail มีรูปหมดเลยนะครับที่เหลือก็แบบโอ้โหแบบยิ่งใหญ่อะอย่างกับสมมติจะกิน drink หนึ่งเนี่ยดูดิมีทุกปีอะวิสกี้อย่างเงี้ยใช่ไหมคือแบบโอ้โหเมนูสุดยอดเยอะจริงๆนะฮะแต่ก็ราคาแพงนะอย่างเช่น ที ดับเบิลยู จี ชาที่เราขายที่ร้านอย่างเงี้ยก็เราขายสองร้อยกว่าบาทอันนี้ก็ปาเข้าไปสี่ร้อยเกินนี่หว่าสี่ร้อยกว่าบาทเจ๋งเจ๋งมากเลยอ่ะคืออยากกินอะไรต้องมีอ่ะมีทุกอย่างจริงๆอ่ะโอเคนะครับเขาบอกว่าติ่มซำดีอ่ะก็อาจจะดีสำหรับสวิสเนาะมันไม่น่าจะดีมากขนาดนั้นหรอกแต่ว่าอันนี้ดูดีอันนี้ดูดี
โอ้ร้อนๆเลยเออ
นี่นะครับเราขอยำเนื้อรสไทยแล้วครับ ดูดูดีนะเนี่ย
เขาจะแบบ ยำ
ดูคุณนาตาลี
ชอบ
ชอบมากของผมแบบเป็นหมีเลยอ่ะพูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะมาแล้วนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ เมื่อกี้เราขอให้เขาอุ่นให้ด้วย
ก็เลยดำ
โอ้โหสวยมากอ่ะ มันเหมือนภาพวาดเลยอ่ะ ว้าว นี่นะครับโอ้โหฟิตเนสด้วยวิวนี้เหรอ โอ้ my god คุณนาตาลีหมดถ่ายรูปไม่ดูเลย งานการอ่ะทำหน่อยครับเนี่ย
ค่ะ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย World Gas ใหม่แก๊สกระป๋อง World Gas มีจำหน่ายแล้วที่ Tops เด่นทุกด้านได้ใจทุกคน New เอ็ม จี เอส ห้า อี วี
เปิดมานะคะ ยังไม่เห็นวิวยังเป็นหมอก
ออกจากห้องนอนนะครับ โอ้โห คือ มัน หมอกมัวมองไม่เห็นเมือง นึกว่าอยู่บนสวรรค์ นี่ ระเบียงเราใหญ่มาก ห้องไม่ใหญ่ระเบียงใหญ่ คือเรามองเห็นโรงแรมของเราเป็นแบบนี้นะ ลงมาแช่ให้เย็น นี่นะครับห้องอาหาร Spice นะครับซึ่งวันนี้ณเวลานี้ยังหมอกลงอยู่นะครับก็คือวิวเดียวกับของเราเลยนะฮะ นี่นะครับตลกตัวเองมาก คือที่โรงแรมเนี่ยเรามา breakfast ใช่ไหมผมก็ใส่เสื้อยืด แนวแบบอยู่ในบ้านมาแล้วปรากฏว่าเขามี fur coat ให้ยืม ดูคุณนาตาลี
ชอบ
ชอบมากของผมแบบเป็นหมีเลยอ่ะพูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะคือเหมือนหมี ก็สบายเลยสำหรับคนที่ เตรียมตัวว่าจะอยู่ในที่อุ่นอย่างเดียวนะครับก็สามารถมาหยิบ โค้ทมีเป็นมีอยู่เจ็ดแปดตัว สีนั้นมีอยู่แค่หนึ่งอันเท่าที่เห็น สีเหมือนผมที่เป็นหมีเนี่ยมีอยู่ประมาณสักอีกห้าหกตัวครับ
ชิลมากค่ะ นี่นะคะ เป็นเวลาเก้าโมงกว่า แล้วก็เขากำลังเซตโต๊ะให้เราอยู่ เราก็เลยมีเวลาว่าง ตอนนี้เขาน่าจะเซตเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะ อาหารเช้าเขาไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ เหมือนสั่งมาที่โต๊ะ แล้วก็ดูอลังการมาก ยังไม่ได้ทานนะ เท่าที่ดูของคนอื่นค่ะ วิวดีมาก แล้วที่สำคัญอย่างที่บอก มีความอบอุ่นสวยงามให้ด้วยนะคะ <laughs>
ครับหลังจากที่เมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าออกมาไม่ได้น้องลีบอกว่าถ่ายรูปให้หน่อยบอกไม่เอาไม่เอาหนาวหนาวออกไปถ่ายแบบสิบวิผมก็กดเจอ ตอนนี้นี่คืออุ่นสบายมาก ไม่คิดมาก่อนว่าโรงแรมเขาจะละเอียดขนาด นี้นะครับแล้วก็ตอนแรกเออนั่งคิดว่าทำไมนะเราถึงได้เจอคนสวิสน่ารักจังแบบในโรงแรมหรือร้านอาหารเนี่ย เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าที่นี่เป็นโรงเรียนที่ดังที่สุดของการ สอนคนแบบเปิดโรงแรมอ่ะก็คือเหมือนกับ butler ก็ต้องมาเรียนที่นี่หรือจะเป็นแบบ manager โรงแรมหรืออะไรก็ตามทุกคนเนี่ยต้องมาการผ่านการ train ที่สวิสเพราะเป็นโรงเรียนที่ดีและแพงที่สุดในโลกในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
อืม
คุณว่าหลายๆคนที่เก่งๆอ่ะหรือดังๆอ่ะเขาหมายถึงว่าเป็นพนักงานที่เก่งๆอ่ะเขามาเรียนถึงนี่กัน
อืม
สุด
นี่นั่นห้องเรานะคะ
เราอยู่ห้องถัดจากเขาไป สองห้อง นี่นะครับโอ้โห เบรคฟาสต์ของเรานะครับมาแล้วนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ เมื่อกี้เราขอให้เขาอุ่นให้ด้วย
ก็เลยดำ
ก็เลยดำแต่ก็ไม่ได้อุ่นนะ เราขอ ไม่ได้โฆษณา <laughs> อันนี้คือวิว คือระหว่างทางเดินไปสปาครับ โอ้โห สวยมากอ่ะ มันเหมือนภาพวาดเลยอ่ะ นี่คือทางเดินที่ผ่านมานะครับ เดคอร์มันก็จะประมาณนี้
คนเต็มเลย
เหรอ
จริงแล้วเราจะถ่ายยังไง
โอ้โห ถ่ายอะไรได้อะนั่นเหมือน pool party เลยอะไม่มีความโรแมนติกอะไร <laughs> คือจะไปถ่ายรูปคือจบกันนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห นี่ ขอดูนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคน อีกนิดเดียวนะครับก็เท่ากับสวนสยามทะเลกรุงเทพแล้วฮะเนี่ย นี่นะครับ โอ้โห ฟิตเนสด้วยวิวนี้เหรอ โอ้ my god ไม่ฟิตเนสก็อยากจะฟิตเนสวันนี้แหละ เอ้ย อยากจะโห อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห สรุปเราเพิ่งรู้ครับว่าข้างในนะฮะห้ามใช้โทรศัพท์ เอ่อ คือใช้ได้ช่วง เก้าโมงถึงเที่ยง แล้วก็ เอ่อ มีอีกทีตอน ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม อันนั้นใช้ได้ ข้างในนะครับ อบอุ่นนะฮะ ทางออกไปข้างนอกอยู่ตรงนู้นนะครับ ออกไปได้เลยแล้วก็เป็นน้ำอุ่นนะครับกำลังเดินออกไปชมวิวนะฮะ ในโรงแรมนี้ซึ่ง เอ่อ มันเป็นทะเลหมอกอยู่นะฮะ ตอนนี้มันแทบจะไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่ามันก็ต้องออกมาถ่ายอ่ะ นี่นะครับ อันนี้คือวิวจากที่ที่เราอยู่นะฮะ นี่จริงๆแล้วมันต้องสวยมากเลย เราอุตส่าห์ออกมาตั้งเกือบเที่ยงแล้วนะฮะ มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ออกไปเดินหาคุณนาตาลีว่าอยู่ตรงมุมไหน เจอละ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วค่ะ เขาจะอนุญาตให้ถ่าย เก้าโมงเช้าถึงเที่ยง หรือว่า ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มเท่านั้นนะคะ วันนี้มา โอ้โห หมอกเพียบเลย <laughs> แต่ก็สวยค่ะ
อืม
มันก็เหมือนเหมือนอยู่ใน
เหมือนอยู่บนสวรรค์
<laughs> เมืองสวรรค์
เหมือนเหมือนเราท่องเที่ยว
เมืองหมอกค่ะ
เมืองหมอกอยู่บนสวรรค์นะครับ ก็และน่ารักครับทุกคู่ก็คือรู้กันว่าเดี๋ยวจะต้องหลบให้อีกคนอีกคู่หนึ่งแล้วก็มีการ
หลบ
offer ถ่ายให้กันละกัน
เอ่อ
นะฮะดูเป็นอะไรที่น่ารักครับไม่ไม่ได้มีการแบบแย่งชิงหรือแบบโกรธกันหรือแบบโอ๊ยมาบล็อกเราอะไรเงี้ยไม่มีน่ารักกันมากๆครับ นี่วิวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าใครที่มาคนละฤดูกาลกับเราสมมติมาฤดูที่เป็น summer หน่อยคงจะสวยมากๆและก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับและถ้าใครโชคดีมาในหน้าหนาวแบบเราแล้วเกิดเขาเรียกว่าไม่มีหมอกมันก็จะสวยมากๆอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคุณนาตาลีโมถ่ายรูปไม่ดูเลย งานการอ่ะทำหน่อยครับเนี่ย
ค่ะก็นั่นแหละเดี๋ยวไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดูหรือว่าอีกมุมหนึ่งสวยเพราะว่ามีเขาตรงนี้มันไม่มีเขาค่ะมันก็แบบหมอกมัวไปหมดเดี๋ยวอีกมุมหนึ่งไปไปหาภูเขาหิมะกัน
โอ้โหมุมนี้คัดมาแล้วมุมนี้คัดมาแล้ว
ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะหมอกเริ่มไปแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วเริ่มเห็นเมืองแล้ว lucerne นะคะนะอ๋อ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปเอ่อ lucerne นะฮะ
เรียกว่ายังไงดีอะ cable car ก็ได้กระเช้าก็ได้อะไรสักอย่าง
อ่ากะเช้าไม่ได้ตอนนี้กะบ่ายเพราะว่าตอนนี้บ่ายแล้วพอเราลงมาจากรถไฟนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรืออยู่ข้างหน้าเลยแล้วเป็นเรือของโรงแรมเลยนะครับ
ถ้ามา lucerne นะคะอันนี้เป็นจุดที่เช็คอินของเขาเลยนี่
น่ารักจังเลยตายแล้วนึกถึงนาตาชาเลยเก่งจังลูกสนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่าไก่ ซี พี จะกินบนอวกาศหรือที่ไทยก็มาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มานั่งอยู่ตรงระเบียงนะคะ ชิลมาก อากาศหนาวนะ แต่ไม่ได้หนาวจนเกินไปค่ะ แล้วก็คิดว่าวิวมันเริ่มเปิดแล้ว หมอกหายไปแล้วดูสิคะ
นี่
เมื่อเช้าคือไม่เห็นอะไรเลย นึกว่าทะเลหมอก ตอนนี้เริ่มเป็น lake ของจริงแล้ว
จริง เริ่มเห็นละ นะฮะ นี่คือระเบียงที่ใหญ่มาก ใหญ่เท่าห้องเลยอะ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะ เอ่อ เดินทางไป lucerne นะฮะ นะครับ นี่กำลังลงไป นี่แบบนี้ฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในจะเรียกว่ายังไงดีอะ cable car ก็ได้ กระเช้าก็ได้ อะไรสักอย่าง
อ่ะกะเช้าไม่ได้ตอนนี้กะบ่าย เพราะว่าตอนนี้บ่ายแล้ว
กำลังจะลงไปนะคะ lucerne เขามีบริการนี้ให้ฟรี ตรงนี้ไม่ได้นั่งแค่นี้นะคะ แต่ว่านั่งอันนี้ไปต่อเรือ ถึงจะเข้าไปใน lucerne ได้
เท่าที่ผมรู้คือขากลับเนี่ยจะออกที่หนึ่งชั่วโมง เอ่อ มันจะออกที่เจ็ดนาที ถึงสี่สิบเอ็ด อันนี้คือเวลาทั้งหมด พอเราลงมาจากรถไฟนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรืออยู่ข้างหน้าเลย แล้วเป็นเรือของโรงแรมเลยนะครับ อ่ะ นี่คุณลี คุณลีเข้าไปละ นี่เรือโรงแรมเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เขาก็จะมีส่วน outdoor ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้นี่เอง นะฮะ ตอนนี้ยังไม่หนาว แต่เดี๋ยวจะหนาว ผมรู้เลยว่า หนาวแน่ๆ นี่อันนี้คือบรรยากาศนะครับ คนก็จะออกมา ถ่ายกัน นี่
โรงแรมเราอยู่นู้น เนี่ย กำลังนั่งไป lucerne ระหว่างทางเข้า lucerne นะคะ สวยมาก
นี่นะครับ สวยงาม น้ำใส ทะเลสาบใหญ่เลยดูเป็นทะเลเลยอะ ใหญ่จริง
ถึง lucerne แล้วนะคะ นี่ เมืองสวยมาก น่ารัก เราโชคดีมากมาถึงอากาศเปิดพอดี ค่ะ เราขึ้นเรือมาเมื่อกี้แล้วก็ลงตรงนี้นะคะ นี่คือเมือง lucerne ทั้งหมดเลย ในที่สุดนะคะ รอบนี้นะคะลุ้นอยู่ว่าสะพานไม้จะสร้างเสร็จหรือยังค่ะ แต่มันควรจะเสร็จแล้ว เพราะว่าเราเคยมาค่ะ ที่นี่ทั้งหมดครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครั้งแรกมาถึงสะพานไม้สวย มาครั้งที่สองมาถ่ายรายการเนี่ยแหละ สะพานไม้ซ่อมอยู่นะคะ วันนี้มันสวยแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินบนสะพานค่ะ ถ้ามา lucerne นะคะ อันนี้เป็นจุดที่เช็คอินของเขาเลยนี่
น่ารักจังเลย ตายแล้วนึกถึงนาตาชาเลยเก่งจังลูก เพราะว่าเราเคยได้ยินข่าวว่า ไฟไหม้
เผื่อไหนๆเป็นฮันนีมูนจะมีคนซื้อให้สักนิดนึง
อ๋อ นี่นะครับเราอยู่ในร้านที่ สี่ร้อย กว่าปีแล้วนะครับ
ถ้ารถไฟของเรามาแล้วนะคะ เราจะนั่งรถไฟอันนี้นะคะ ไปที่อินเทอร์ลาเกน เย้เย้เย้ มาเพื่อการนี้นะคะ หมายถึงว่าวันนี้ค่ะ เพื่อจะมาขึ้นอันนี้แหละ